เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Vios ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้าน anurakair ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Vios อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 5 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 43 องศานะคะ เราถอยรถออกมาจอดเทสกันกลางแดดเลยนะคะ ด้านตัวความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนตัว expansion valve นะคะ ที่อยู่ตรงตู้แอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 60,000 โลนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ ก็จัดการถอดออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวชุดหน้านะคะ ก็จัดการปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คอมทำงานนะคะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมทำงานค่ะ แล้วก็จะมีตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่อยู่ตรงข้างๆแผงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีตัวลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่ถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ตัวลูกยาง O-ring เราก็รับประกันให้ 1 ปีนะคะ รถ Toyota Vios นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 4 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 28 องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 199506 นะคะ หรือ 199,506 กิโลเมตรนะคะ รถ Toyota Vios นะคะ จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ รถ Toyota Vios นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะคะ สภาพน้ำที่ออกมาก็จะค่อนข้างดำนะคะ
รถ Toyota Vios ตรวจเช็คอาการ มีเสียงดังนะฮะแล้วก็ แนะนำให้ตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพและ ใกล้หมดอายุครับ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานกัน แอร์ตัดต่อปกตินะครับ คอมเริ่มมีเสียงดัง น้ำยาเต็มระบบนะครับ พัดลม speed 2ทำงานตามปกตินะครับ พัดลมทำงานครับ ติดเครื่อง เช็คการทำงานอยู่ประมาณ 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ในรถเย็นได้ 5 องศา คอมแอร์ตัดต่อปกติ นะพัดลม speed 2ทำงานปกติ น้ำยาเต็มระบบนะครับ คอมเริ่มมีเสียงดังนิดๆนะฮะ รถใช้งานมาแล้ว 199506 199506 หรือ 199,506 กิโลเมตรนะครับ 10:51 นาทีนะครับ ตรวจเช็ครถ Vios พัดลมออกครบนะครับ ตรวจเช็คกรองแอร์กันก่อนนะฮะตอนนี้ ตัวนี้ใช้กรองคาร์บอนนะฮะ ก็เป็นกรองคุณภาพดีเลย กรองคาร์บอนครับผม
คอมแอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ หลังจากที่เราถอดชุดคลัตช์ออกมานะคะ เราก็จะคว่ำถ่ายน้ำมันคอมดูนะคะ น้ำมันคอมที่ออกมาก็จะค่อนข้างน้อยเลยนะคะ ชุดคลัตช์ของรถ Toyota Vios นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในกันนะคะ ชุดคลัตช์ของรถ Toyota Vios นะคะ หลังจากที่เราจัดการปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงคอมกันนะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ หลังจากที่เราไปปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนนะคะ เราก็จะได้ประกอบลงคอมแอร์กันนะคะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Vios นะคะ คันนี้นะคะก็จะเข้ามาเปลี่ยนตัว อะไหล่ตามอายุการใช้งานนะคะ ก็จะมีตัวกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ เราก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ตัวนี้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซนะคะ แล้วก็จะมีตัว Expansion Valve นะคะ ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ ตัวชุดคลัตช์ก็จะปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนนะคะ เราก็จะได้ถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมา แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ ตัวน้ำมันคอมใหม่เราก็เลือกใช้ ND Oil 8 นะคะ เป็นของ Denso นะคะ ก็จะมีตัวลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่ถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเซตอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Vios นะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ หลังจากที่เราจัดการปาดหน้าเจียจานเปลี่ยนตัวลูกปืนให้เรียบร้อยนะคะ เราก็ถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะคะ ก็มีแค่นิดเดียวนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ รถ Toyota Vios นะคะ จัดการทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพราะว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ